สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่บ๊อบบี้ครับ
ครับ
ครับเอ่อผมทราบมาว่าเนื่องจากพี่เป็นในฐานะบกของ ELLE แล้วก็พูดง่ายๆว่าโต้โผใหญ่ของการจัดงานครั้งนี้
ครับ ฮะ ครับ
พี่ต้องดู The Grand Budapest Hotel แล้วแน่นอนครับ
ดูแล้วครับ ดูแล้วครับ
ผมขอสั้นๆ นิยามหรือสิ่งที่อยากพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ หลังจากที่พี่ดูแล้วครับ
คือเป็นหนังที่มีสไตล์เรื่องเสื้อผ้า
ครับ
สีสัน art direction ที่สวยมาก
ครับ
ครับเพราะว่าเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยตัวผู้กำกับเองเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านแบบว่า
เวสแอนเดอร์สัน
ใช่
ครับ
มีมีชื่อเสียงทางด้านการการกำกับหนังที่เป็นสไตล์
ครับ
ที่เป็นคือจริงๆเป็นหนังที่เรียกว่าสไตล์อ่ะคือไม่ใช่ไม่ได้แฟชั่นจ๋านะแต่แต่สไตล์ชัดแล้วและการที่เขาใช้สีสีแต่ละอันสีแต่ละสีโทนแต่ละโทนที่เขาบางอันบ๊อบดูออกเลยว่าเขาย้อมเขาย้อมสีบางสีของใช่
ใช่ สายชัดเจนมาก ตามยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสามศูนย์อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าดูที่สุด
ครับ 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 ได้ครับ ขอบพระคุณมาก ๆเลยครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ ครับ